สิ่งที่คุณครูต้องปรับตัวความท้าทายในวิชาชีพเลย แล้วนี่คุณครูต้องต้องดูตรงนี้ออก ผมเสนอทฤษฎีโลกสองใบให้กับคุณครูครับ คือทฤษฎีโลกของโลกของครูและโลกของนักเรียน โลกของครูเนี่ย คือเราอยู่ในโลกที่เป็นผมเรียกว่าโลก physical world หรือโลกจริงนะครับ โลกกายภาพเนี่ยนะครับ เราอยู่ในโลกนี้มามามากกว่าเขา เดี๋ยวกันเราอยู่มาวันหนึ่งเราก็เข้ามาอยู่ในโลกเสมือนได้เรียนรู้ใช้ไลน์ใช้แชทอะไรเหมือนเด็กนะครับแต่ในเดียวกันเด็กเองเนี่ยนักเรียนเองเขาอยู่ในโลกเสมือนมาเขาเติบมาในโลกเสมือน แล้วก็บางทีก็ก็โผล่มาเยี่ยมโลกกายภาพบ้าง เวลาแม่เรียกกินข้าว เวลาคุณครูเรียกให้ให้ทำการบ้าน แต่ส่วนใหญ่เขา อยู่ในโลก virtual world สภาพแวดล้อมที่เติบโตประสบการณ์ความคุ้นเคยจำนวนชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยเขาอยู่ในโลกเสมือนมากกว่าเรา เราอยู่ในโลกจริงมากกว่าเขา คุณครูต้องทำความเข้าใจทฤษฎีโลกสองใบนี้ แล้วต้องพยายามที่จะ balance หรือสร้างความสมดุลให้การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยทำยังไงจะเอาเขาออกมาจากโลกเสมือนให้ได้มากขึ้นนะครับจัดกิจกรรมอย่างไรที่จะดึงความสนใจของเขาให้มาอยู่ในโลกกายภาพ ได้เรียนรู้กับคนอื่น ได้ได้ออกกำลังกาย ได้ใช้เรียกว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกาย